สวัสดีครับรับชมเกาะข่าว9ในช่วงสุดท้ายนะครับกบอ.ยืนยันว่าการยื่นประมูลระบบบริหารจัดการน้ำงบประมาณ 350,000 ล้านบาทซึ่งจะมีการประกวดราคาในวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคมนี้จะยังคงดำเนินการต่อไปแม้ว่าจะมีการนำเรื่องฟ้องร้องให้ศาลปกครองมีคำสั่งระงับครับ นายธงทองจันทรางสุคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติแถลงว่าได้ศึกษาข้อกฎหมายเรื่องการฟ้องร้องต่อศาลปกครองแล้วในการจะขอให้ศาลปกครองมีคำสั่งระงับการประกวดราคานั้นผู้ฟ้องจะต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐแต่ในชั้นนี้ผู้ฟ้องคือนายอุเทนชาติพินโยอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากเรื่องนี้อีกทั้งจากการติดตามข้อมูลยังไม่มีหลักฐานที่ระบุได้ว่ามีบุคคลใดนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องศาลปกครองรวมทั้งไม่มีข้อมูลว่าฟ้องร้องในข้อกล่าวหาใดดังนั้นการยื่นประกวดราคาจะยังคงดำเนินการต่อไปครับด้านนายปลอดประสบสุรัสวดีประธานกบอ.กล่าวว่าการถอนตัวของกลุ่มบริษัทจากญี่ปุ่นไม่ได้เกิดจากการลำเอียงของกบอ.เนื่องจากการเสนอราคาตามแบบที่กลุ่มบริษัทญี่ปุ่นเสนอมาล้วนแล้วแต่สูงกว่าราคากลางโดยรวมแล้วสูงถึง 700,000 ล้านบาทซึ่งมากกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ที่ 350,000 ล้านบาทเกือบเท่าตัวครับ รัฐมนตรีมหาดไทยสั่งกรมโยธาธิการออกหนังสือเวียนตรวจสอบสะพานแขวนทั่วประเทศนะครับหลังเกิดเหตุสะพานข้ามแม่น้ำปากสักถล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณประชุมมอบนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศผ่านระบบประชุมทางไกลพร้อมให้กรมโยธาธิการและผังเมืองทำหนังสือเวียนไปยังโยธาจังหวัดทั่วประเทศสำรวจสะพานแขวนในพื้นที่ว่ามีความปลอดภัยแค่ไหนโดยให้ทำป้ายบอกและเครื่องกีดขวางแจ้งประชาชนไม่ให้รถใหญ่ผ่านโดยให้เฉพาะประชาชนและรถขนาดเล็กเท่านั้นและหากสำรวจพบสะพานชำรุดเสียหายให้เร่งซ่อมแซมโดยเร็วที่สุดครับ นายกรัฐมนตรีซีเรียรอดชีวิตจากการถูกผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิดขบวนรถยนต์ในกรุงดามัสกัสครับ รายงานของสถานีโทรทัศน์ของทางการซีเรียและสถานีโทรทัศน์อัลมานาของกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ระบุว่าดร.วาเอล อัลฮากีนายกรัฐมนตรีซีเรียไม่ได้รับบาดเจ็บจากความพยายามของผู้ก่อการร้ายที่วางระเบิดในเขตเมสซีพุ่งเป้าโจมตีขบวนรถยนต์หมายเอาชีวิตของเขาแรงระเบิดทำให้เกิดกลุ่มควันดำหนาทึบพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้ารายงานในเบื้องต้นระบุว่ามีบุคคลติดตามคณะเสียชีวิตไป1คนสำหรับเขตเมสซีเป็นที่ตั้งของที่ทำการรัฐบาลและกองทัพรวมถึงเป็นที่อยู่ของบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของซีเรียครับ นายกรัฐมนตรีชีคฮาซินาของบังคลาเทศเดินทางไปที่เกิดเหตุอาคารถล่มเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อ 5 วันที่แล้วขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ นางฮาซินาลงพื้นที่อาคารรานาพลาซ่าพังถล่มหลังเกิดเหตุตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลใกล้เคียง ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มเป็นอย่างน้อย 381 คนแล้ว และคาดว่าตัวเลขจะเพิ่มสูงขึ้นอีก จนถึงขณะนี้พบว่ามีผู้รอดชีวิตจากอาคารดังกล่าวราว 2,500 คน ส่วนความหวังที่จะพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมอีกเลือนรางเต็มที โดยวันนี้อาสาสมัครพลเรือนและรถพยาบาลไม่ได้เข้ามาประจำการในจุดที่อาคารพังถล่มแล้ว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เริ่มใช้เครื่องมือหนักรื้อถอนซากอาคารอีกครั้ง หลังคาดว่าผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารเสียชีวิตแล้ว จากเหตุเพลิงไหม้กองซากอาคารเมื่อคืนนี้ครับ ยังมีข่าวที่น่าสนใจให้ติดตามอีกมากมายในช่วงข่าวภาคค่ำนะครับ เวลาประมาณ 19 นาฬิกาสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ